สำบายดีบ่าวไก่
สบายดีบ่าวโบสบายดีโอ้นี่คืออีหยังเนาะนี่คืออีหยังเนาะ
เอาล่ะพี่น้องสำบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงมื้อนี้บ่าวบุพาบ่าวไก่มาอยู่ที่ ที่ทางผู้ชมเห็นนี่คือไต่ทางด่วนหรือว่าทางถนนเอ่อทางถนนที่เชื่อมต่อไปยังพระรามสามเป็นถนนวงบ่แม่นพี่น้องขอโทษขออภัยเป็นสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองด้านบนหัวบ่าวโบนี่เป็นแยกที่มาจากทางพระรามสามและเป็นแยกที่จะลงไปเอ่อทางพระประแดงหรือว่าสุขสวัสดิ์นั่นเองพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศของถนนเมือง้ไทยบ่าวไก่เป็นจังได
โอ พี่น้องครับ สุดยอดมากครับสุดยอดอลังการงานจากบ่าวไก่
<laughs> สุดยอดความอลังการ
อิจฉาคนไทยเลยครับ
เดี๋ยวบาโบสิพาบ่าวไก่ไปเบิงอีกจุดจุดหนึ่งตรงคลองลัดโพจะเห็นภาพบรรยากาศและมุมแม่น้ำเจ้าพระยาและบ่าวไก่
โอ้โหบ่าวไก่ตื่นเต้นเลยอ่ะนี่
เอาก่อนสิไปเฮาเบิงก่อนว่าถนนตรงนี้มันเชื่อมต่อไปไส
แม่
ที่ทางผู้ชมเห็นอยู่ด้านหัวบาโบทั้งสองข้างด้านขวามือจะเป็นถนนที่แลนลงไปทาง พระประแดงเด้อพี่น้องเด้อเป็นพระประแดง ส่วนด้านนี้ เป็นถนนที่แลนขึ้นมาจากพระรามสามพี่น้องถนนพระรามสาม ว้าวถนนพระรามสามที่จะเชื่อมต่อไปยัง ถนนปู่เจ้าสมิงพรายพี่น้องด้านนี้จะเป็นสวนพี่น้องสวนที่เพิ่นมาแลนออกกำลังกายกันเนาะเดี๋ยวบาบูสิพาเบาไก่ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศของถนนที่เป็น คลองลัดโพ
โอ้โห
บ่าวไก่เคยมาจักเทื่อบ่
บ่บ่ครับบ่ครับ
เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นครับบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่ได้บ่เคยมาจักเทื่อจุดจุดจุดนี้ครับ
จุดนี้เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เฮายืนตรงใต้ สะพานภูมิพลได้บ่าวไก่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามีสองช่วงตรงที่เฮายืนนี่เป็นเกาะกลางบ่าวไก่
โอ้ครับ แม่นบ่ครับ
เป็นเกาะกลางช่วงหนึ่งมาจาก
เอ อ
ถนนปู่เจ้าสมิงพรายแล้วอีกช่วงหนึ่งจะข้ามไปยังถนนพระรามสาม
ป๊า
เดี๋ยวบาบูพาบ่าวไก่ไปเบิ่งความอลังการอีกมาบ่าวไก่ตามบาบูมาโอ
ด ครับครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องค้รับ
เคยมาบ่าวไก่เนี่ย
บ่บ่บ่เคยมาจักเทื่อครับบ่
ปาด
มาเห็นอยู่ อยู่ทางใต้นี่ครับ เหมือนยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ส่วนตัวบาบูเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งได้บ่าวไก่
แม่นบ่ครับบ่ไกล
จะว่าอยากพาบ่าวไก่มา
ทาง คลิปบ่ตอนไปถ่ายตอนถ่ายมาถ่ายอยู่เนี่ยครับบ่ไกลก็เลยอยากมา อยากมาเห็นอยากมาเห็น
อยากมาอยากมาเห็นอยากมาสัมผัสด้วยตนเอง
มาสัมผัสด้วยตัวเองแต่ว่า
<laughs>
สุดยอดที่ครับพี่น้องครับจักเพิ่นสร้างได้จังไดครับ
ฟังนี่กันเรียกว่าไก่วงนี่ ฟังนี่ โอ้โหฟังนี่พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวบาวโบพาบ่าวไก่ไปเบิงจุดจุดนี้บ่าวไก่บอกกันเลยว่าบ่าวไก่ต้องมักแน่นอน บ่าวไก่เห็นบอกว่าทางมันไปใสมาใสทู่บ่
บ่บ่บ่ฮู้เด้อครับ
เบิงก็ต้องดูนะ
ทาง ซ้ายซ้ายขวามือนี่ออกซ้ายนี่
โอ
น้ี่ครับ
ก็ยังเป็นเส้นขับปุ่นเลยแหละบ่าว้ไก่
โอ แม่นครับคือเป็นเส้นกระปุ้นสลับซับซ้อนคดเคี้ยวครับ
<laughs>
คือ คือแบบคือ โอ้คืองูคดนี่เนาะคือ
ฮะ
คืองูคดไปคดมาเนี่ยนะครับ โอ้สุดยอดการก่อสร้างสุดยอด
เห็นแล้วเป็นยังไง
ทึ่งนะครับทึ่งอึ้งครับ อึ้งมากครับเห็นแต่อึ้งอีนี้ครับ ว่าเพิ่นสร้างได้จังไดครับถนอ่าหนทางแบบนี้เนาะครับเนาะ
ตอนที่ขับรถขึ้นไปด้านบนว่างเงืดแล้ว
แม่นครับตอนอยู่อยู่ตอน
ตอนที่ขับรถขึ้นไปด้านบนว่างเงืดแล้วมาข้างล่างเงืดอีกก็เดิม
แม่นครับมาข้างล่างแฮงทึ่งขึ้นนี่แบบ โอ้โหเบิดคำบรรยายแบบเบิดคำสิเว้าเลย
บ่าวไก่อ่อนซ่อนบ่
โอ้โหออนซ่อนหลายครับออนซ่อนหลายเอาไว้บ่มีโอกาสสิได้มาเบิ่งจังซี่จักเทื่อเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มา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 นี่มานี่มานี่
ไปมาทางพี่บ่ โอ้ครับพี่น้องครับ
นี่เลยพี่น้องเอ้ยไกลๆด้านล่าง จากมุมนี้บ่าวไก่จากมุมนี้
ปา โทพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมุมนี่ แห่งสุดยอดอลังการงานสร้างครับ
สุดยอดบ่บ่าวไก่
สวยสด สวยสดงดงามดีพี่น้องเอ้ยครับเงือด ทึ่งตะลึงโอ้โห
ฝั่งนั้นเป็นถนนที่เชื่อมต่อไปยังถนนปู่เจ้าสมิงพรายบ่าวไก่
โอ
จุดที่เราอยู่นี่เป็นเกาะกลางแต่ก่อนเป็นเกาะเด้
้ แม่นแม่นบ่ครับ
เป็นเกาะแล้วเพิ่นมีโครงการมีโครงการของในหลวงเพิ่นก็ ขุดคลองตรงนี้ให้มันลัดเชื่อมต่อกันเพื่อเป็น
โอ้
ทางระบายน้ำเพื่อบ่ให้น้ำเอ่อล้นชาวบ้านที่เพิ่นอาศัยอยู่
โอ
ในบริเวณนี้แต่ก่อนถนนตรงนี้น้ำท่วมนี่บ่าวไก่
้ อืม
เพิ่นมีโครงการลัดคลองจากอีกจุดหนึ่ง
ทะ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 ลุทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนาะ
แล้วไปหาอีก แม่นเป็นเพราะตรงนี้เป็นเกาะกลางเลยเพิ่นมีโครงการคลองลัดโพ
โอ้นี่คลองลัดโพ
โครงการคลองลัดโพของของรัฐบาลหรือว่าในหลวงของชาวไทยที่เคารพรัก ช่วยหลายๆเพราะว่าเพิ่นช่วยในการระบายน้ำในช่วงหน้าฝน
อ
เพราะว่าน้ำมันไหลช้าเพราะมันเป็นข้อขวดจุดนี้แต่เป็นเป็นืเกาะเป็นข้อขวดนะ
ื ม อ ม บ่แต่แบบเพิ่นเก่งอีหลีเนาะครับเนาะเพิ่นเก่งอีหลีครับ
เป็นแค่กระเพาะหมู โอ้บ่าวไก่
ป๊า โธ่พี่น้องเพิ่นบ่ไกลเงิดเนาะ
ซ่อนบ่ซ่อนบ่
สะออนซ่อนออนซ่อนหลายครับพี่น้องครับสร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการมีที่นี่ที่เดียวคือประเทศไทยเด้อครับเด้อโอ้โห ครับ โอ้หลงไหลใน
เดี๋ยวบ่าวโบสิพาบ่าวไก่ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะบ่าวไก่นะ เบิ่งนี่แหละถนน
อื
เห็นบ่พุ่นน่ะบ่าวไก่เอ้ยออนซ่อนบ่
มพุ่นน่ะออนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ย
ออนซ่อนบ่
โอ
<laughs> มื้อนี้ถือ้ว่าบ่าวโบเคยมาแล้วอยากพาบ่าวไก่มา
ครับ มาสัมผัสโดยตัวเองเนาะครับ
มาสัมผัสโดยตนเองมาได้เห็นโดยตนเองสิบปากว่า
มาสัมผัสตัวเอง บ่ทอตาเห็นครับโอ้โห
กาบ่ทอตามาเห็นเอง บ่าวก็เห็นแล้วเป็นความรู้สึกเป็นจังได
ถึงในการก่อสร้างของเพิ่นนะครับถึงแห้งครับ
โอ้โหเพิ่น
อึ้งอึ้งเลยครับพี่น้องครับว่าขับรถอยู่ข้างบนว่าสวยแล้วมาเบิ่งข้างล่าง
สวยงามอีก
สวยงามอีกแบบหนึ่งครับเป็นแบบ
บทบาทหนึ่ง มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
อีกภาพภาพหนึ่งเนาะครับเนาะ
ย่างไปตามถนนเรื่อยๆบ่าวไก่
โอ้
ไกลบ่
โห สู้ทางได้ครับพี่น้องครับทุกทางก็จะมีสะพานต่อกันอีกครับพี่น้องครับอ๋อมาตั้งผลอีก โอ้โหนี่
โอ
นี่นะ
้
ถ้ามันสร้างได้เลย สลับซับซ้อนกันแยกซ้ายแยกขวาเหมือนเป็นเห็ดอยู่ข้างล่างแต่ว่าบ่แม่นอยู่ข้างล่างเป็นสะพานลอยฟ้า เนาะครับเนาะโอ้ครับพี่น้องครับ
อีกฝั่งนี้บ่าวไก่อีกฝั่งนี้
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยได้
โอ้
ซ่อนบ่ซ่อนบ่
โหอ่อนซ้อนหลายพี่น้องครับ ยาวสุดเหยียดไปทางพุ่นพี่น้องป๊าดโตบ่ไกลเงือดแห้ง ทะลึ่งในการก่อสร้างของเพิ่นนะครับทางนี้ก็มีสิมีประตูน้ำบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ตรงนี้นะเป็นคลองรัดโพได้บ่าวไก่
คลองลัด
คลองรัดโพ
คลองลัดโพ
เป็นคลองของในหลวงที่มันขุด
อ่า ในหลวงเพิ่นสร้างไว้เนาะครับเนาะ
เพิ่นขุดขุดให้น้ำมันทะลุหากันระบายน้ำอย่างรวดเร็ว
อื
ในช่วงหน้าฝนที่บาโบได้เกินไปก่อนหน้าบ่าวไก่
มครับ โอ้ อ่าสุดยอดเลยครับพี่น้องครับถนนนี่ครับ
สวยงามหลายสวยงามหลายพี่น้องเอ้ย
สวยงามหลายครับ โอ้
เป็นอะไรบ่าวไก่ได้เห็นถนนแล้ว
สุดถึง สุดถึง สุดถึงสุดประทับใจ
สุดประทับใจ
สุดดีใจดีใจแทนคนไทย ทั้งประเทศนะครับเนาะที่มีถนนจังซี่ครับพี่น้องครับ
โอ้โห
โอ้สุดยอดการก่อสร้างสุดยอดการออกแบบ
บ่าวไก่ฮู้บ่ว่าถนนนี่เชื่อมต่อไปไสแน่
บูครับบาโบ ถนนเส้นนี้เชื่อมต่อไปทางไหนแน่บาโบ
นี่นะบ่าวโบสิบอกสู่ฟังบ่าวไก่ ด้านนี้เป็นถนนที่เป็นสะพานภูมิพลสองที่เชื่อมต่อไปยัง ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะ
โอ้
ลงไปถนนปู่เจ้าสมิงพรายแล้วไปเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษก นะหมายเลขเก้าที่จะเชื่อมต่อไปยังบางนาและไปบางขุนเทียน
โอ้
แล้วก็มาอีกฝั่งนี้บ่าวไก่ปื๊บฝั่งนู้นจะลงไปทางพระรามสาม
โอ้เส้นนั้นบัดนี้
ไปทางพระรามสามเส้นนั้น
โอ
เส้น้นี้จะมาลง พระประแดงหรือว่าสุขสวัสดิ์
โอ้นี่ตกโค้งๆเลยแม่นบ่
แมน
โค้งเลย
แล้วฝั่งนั้นจะไปพุ่นเลยบ่าวไก่
นี่
ไปพระรามสาม
ไปพระรามสาม
ลงพระรามสามเลย
โอ
เข้าไป้พระรามสามหรือว่าจะเชื่อมต่อไปยัง
พี่น้อง
คลองเตยหรือว่าไปเจริญนครกับไปทางนี้ได้ได้บ่าวไก่
เอ อไปเจริญนครไปคลองเตย
อ่าไปเชื่อมต่อไปยังได้ ตรงนี้เป็นคลองนี่เป็นคลองที่มันขุดใหม่ได้บ่าวไก่
อืม อันนี้คลองอันนี้ เพิ่นคือเฮ็ดทะลุกันจังซี่เนาะ
นะ
ทะลุไปมาจังซี่ มัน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 เป็นเองของมันบ่
ตามที่บ่าวหูนะคลองนี้เป็นคลองที่ขุดขึ้นมาใหม่จุดที่เรายืนตรงนี้เป็นพื้นที่ของอ่าชาวบ้าน
โอ้มีมีบ้านชาวบ้านอยู่อยู่แล้วเป็นถนนอยู่แล้ว
หรือว่าถนน เป็นถนนแล้วที่นี่ อ่าถือว่าจุดนี้เป็นกระเพาะหมู
อืม
แม่น้ำเจ้าพระยาพื้นที่มันที่ไหลมาจากภาคเหนือนะเป็นข้อขวดตรงนี้บ่าวไก่
อืม
เป็นข้อขวดเพราะเป็นข้อขวดแล้วเวลาน้ำเอ่อล้นน้ำหลากมาจากภาคเหนือได้ให้น้ำเอ่อล้นท่วมชาวบ้านประชาชน
โอ
แล้วรัฐบาลหรือว่าในหลวงของของปวงชนชาวไทยเพิ่นก็มีโครงการขุด
้ คุด
ขุดคลองเป็นโครงการคลองลัดโพ
ให้ โอ้ในในหลวงของประเทศไทยโอ้สุดยอดสุดยอดเก่งเนาะเก่งหลายเก่งหลาย
ให้ ให้เชื่อมต่อระหว่าง แม่น้ำเจ้าพระยาเส้นเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งเป็นการระบาย้น้ำ
เออ โอ เป็นการระบายน้ำเหมาะ
ให้ไหลสองท่าน
บ่ให้น้ำ บ่ให้น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน
ไหลสองท่านลงสู่อ่าวไทย
โอ
ไปเดี๋ยวบาวโบสิพาบ่าวไก่ไปเบิ่งอีกฝากฝั่งนู่นบ่าวไก่
้ ไปไป โอ้โห
ฝั่งนู่นเลยโอ้โหเห็นถนนบ่าวไก่
แนม แนมมึงจะปวดปวดข้อ โอ
ไปไปไป้
เคยแนมแต่ลงมาแต่ข้างบนเนาะ เวลาเขาขับรถผ่านนี่สิ เขาบ่ได้ว่าสัมผัสอยู่ข้างล่างนี่สิจักเทื่อโอ้เหมือนได้อีก feel หนึ่งหรือว่าอะไรอีกแบบหนึ่งแหงเงึดแหงงอ แหงเงึดแหง อู้แหงประทับใจหลายครับพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้บาวโบก็มีความยินดีหลายแต่พาบ่าวไก่มาเบิ่งโครงการดีๆของเมืองไทย
บ่ไกลกะ ดีใจหลายหลายครับ
โอ
สิได้มาเบิ่งสิได้มาเห็นโดยสัมผัส
้
ได้เห็นด้วยตาตัวเองครับสิบปากว่ากับบ่ทอตาเห็นเคยเห็นแต่อยู่ในทีวีแล้วก็เคยเห็นแต่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าว่าข้างล่างนี่สวยจังไดแล้วก็เห็นเบาโบมาถ่ายตอนนั้นคลิปหนึงเนาะก็เลยว่าถามเบาโบว่าไปถ่ายอยู่ไสพาบ่ไกลไปแน่ อยากมาเห็นอยากมาเห็นเอง อยากมาเบิ่งด้วยตาตัวเองป๊าดโธ่ครับพี่น้องครับ
บ่าวไก่มาฟังนี่บ่าวไก่
อันนี้คือ แม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห สวยงามอันนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตะลึงเพิ่นก่อสร้างได้ยังไงบ่าวไก่เอ้ย
ตะลึงครับ อันนี้คือสะพานภูมิพลหนึ่งเชื่อมต่อกับสะพานภูมิพลสอง
ดอกไม้งามๆสีเหลืองอลามดังทอง
โอ้โหดอกไม้ก็ งามๆครับพี่น้องครับเพิ่นปลูกไว้ครับเพิ่นปลูกไว้ อ่าเพื่อ
ประดับประดา
ประดับประดาให้มีสีสันสวยงามครับ
เสริมบารมี
กะโอ้โหได้อีกแบบหนึ่งของ โอ้โหเบิดคำบรรยายครับ
ของบรรยากาศเลยบ่าวไก่บรรยากาศถนน
แม่นครับบรรยากาศถนนเมืองที่ครับเพิ่นเฮ็ดตัดต่อกัน สลับซับซ้อนกันโอ้โหพี่น้องพี่น้อง บ่มี ไผเหมือนประเทศไทยแล้วครับดีใจนำคนไทยครับที่ได้มีอ่าถนนจังซี่ครับพี่น้องครับ อิจฉาคนไทยเลยครับอิจฉาเลย เพิ่นสร้างได้จะได้ครับโอ้โหครับ
บ่าวไก่มามุมนี้มามุมนี้
อ๋อตัว ยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้บาโบเอ้ยบาโบขอบใจบาโบหลายๆเด้อที่พาบ่ไกลมามื้อนี้ครับ
นะ
อ๋อตัวพี่น้อง
คือไอ้ตลาดบนที่บ่าวไก่
เคยเห็นตลาดบนเขาขับขับรถอยู่ข้างบนน่ะเคยเห็นอยู่ แต่ว่า อ่า ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างนี่บ่เคยมาจักเทื่อ แล้ว
มาฟังนี่มาฟังนี่
โอ้โห
เห็นบ่บ่าวไก่
โอ้โหเฮือเฮือเฮือพี่น้อง เฮือไปสั่งคือใหญ่แต่พี่น้อง อ๋อตัวสัมผัสแรกบ่ไกลที่ได้ใกล้ชิดกับแม่น้ำเจ้าพระยาจังซี่พี่น้องเอ้ย ป๊า
ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งพระรามสามเด้อบ่าวไก่
ตัวพี่น้อง แม่นบ่ครับ ฝั่งนี้ฮะเป็น
ตึกแม่น้ำเรสซิเดนต์
เป็นฝั่งพระรามสาม
แมน
ฝั่งนี้เป็นฝั่ง อ่า
สุขสวัสดิ์พระประแดง
สุขสวัสดิ์พระประแดงเนาะครับเนาะ
พระประแดง
ป๊าตัวสัมผัสแรกบ่ไกลที่ได้เห็น ที่ได้สัมผัส
โอ้โห
สุดยอดสวยงามอลังการดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นได้บ่ไก่
ป๊าตัวพี่น้องเอ้ย
มาฟังนี่
โอ้โห
ฟังนี่ฟังนี่
สุดถึงหัวใจเต้นตุบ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  แล้วบ่เคยอ่าบ่เคยสิลงมาสัมผัส แม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ชิดปานนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย โอ้โห อู้
เป็นได้ไหนความรู้สึกแรก
ประทับใจ
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งพระรามสามเลยว่าไง
ป๊า
มีการก่อสร้างตึกแม่น้ำ
นี่
เจ้าพระยาเรสซิเดนต์
สูงเป็นสูงเลยพี่น้องเลยครับ
คณะพญา
อ๋อตัวเรือก็มีแต่เราบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไปเดี๋ยวขึ้นที่คำเมื่อไป
ไปไปไป
เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตนะบ่าวไก่เนาะ
โอ้ครั้ง
ก็อยากมาเห็นอยากมาสัมผัสมาดิ
ถ้าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาสัมผัสได้มาพบพ้อและมาเห็น
อันนี้เป็นบรรยากาศด้านล่างเด้อบ่าวไก่เด้อ
แม่นครับบรรยากาศมันเป็นบรรยากาศแบบเย็นสบายร่มรื่นร่มรื่นอ่าคือจะเป็นสวนแบบสาธารณะพี่น้องข้างล่าง
เป็นสวนสาธารณะยามมื้อแลงเพิ่นสิมาออกกำลังกายกันเด้อบ่าวไก่
โอ้ทั้งออกกำลังกายแล้วก็มานั่งชมวิวโอ้ได้เพิ่นอ่าเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าตรงนี้เพิ่นต้องเฮ็ดหยังแหน่ต้องเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
นี่น่าน่านับไปเป็นเอาไปเป็นแนวทาง
แม่นครับเอาไปเป็นแนวทางโอ้โหพี่น้องชาวลาวเฮ้ยแต่มาเบิ่ง
โอ้เสียงรถเบาไก่เสียงรถแล่นไปแล่นมา
เออ
นี่คือสวนสมเด็จอยู่พระประแดงในบ่อไก่ตรงสุขสวัสดิ์
โอ้
วันนี้บาโบก็จะพาบ่าวไก่มาเห็นมาสัมผัสพี่น้องเอ๋ยด้านหลังก็ถือว่าเป็นเป็นสะพานพี่น้องสะพานที่สูงใหญ่บาวโบกับบ่าวไก่ได้พามาเห็นสำหรับคลิปนี้บาวโบเองกับศิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีความยินดีได้พาบ่าวไก่มาเห็น
ครับ
มาสัมผัสกับสิ่งที่ตัวเองบ่เคยเห็น
ก็ดีใจร้ายครับที่บาโบพามา
ยินดีบ่าวไก่ยินดี
เห็นด้วยตาเปล่าด้วยตาตัวเองเนาะครับเนาะ
ก็ถือว่า
โอ้ดีใจร้ายครับ
เป็นแนวทางในบ่าวไก่
ครับ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้บาโบเองกับสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าบาโบจะพาบ่าวไก่ไปใส่ก็ฝากทุกท่านติดตามเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อไปสนับสนุนบ่าวไก่โดยทางช่อง
บ่าวไก่พาถ้ำแสบนัวเด้อ
นั่นล่ะพี่น้องเอ๋ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวไก่กับบาบูด้วยการประกบการโฆษณา
โฆษณาด้วยครับ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสำบายดี
สบายดี
ไปบ่าวไก่เมื่อ
ไปไป